มืดตื้อๆ สบายดี สบายดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนครับ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนบ่าย 2 บ่าย 3 พอดีจ้า พบพ้อกับพอลล่ารักดีกับสวยกับอยากคนสักไกลครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำโขงนั่นเอง ตอนนี้ครับมาแม่น้ำโขง พี่น้องครับ สิมาไหลมองนะ หลังจากที่บ่ได้ไหลมองมาโดน สิเป็นไหลมองปลาใหญ่กับบ่าวปีศาจพี่น้อง น้ำก็สิแบบ น้ำก็สิลงหลายแล้วนะ น้ำนะ เห็นไหม ก็จะเป็นป่าเป็นหินอยู่เทิง ไปครับ เราไปไหลมองกันกับบ่าวปีศาจดี เห็นไหมบรรยากาศริมแม่น้ำโขง กลางแม่น้ำโขง สอดฝั่งไทยได้นะพี่น้องนั่นนะ เห็นบ่เนี่ย เป็นฝั่งไทยบ่จ้า บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอเสนามา จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เรากำลังจะไปไหลมองนั่นเอง อยู่กลางแม่น้ำ ก็สิมีคนไหลหลายอยู่นี่ เรือเต็มเลยฟ้า ไหลมองกับบ่าวปีศาจกลางแม่น้ำโขงพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงกลางแม่น้ำโขงแล้วก็จะเริ่มไหลมองนะฮะ ปล่อยมองลงไปตาม ปล่อยดางลงไปตามน้ำ น้ำก็สิใสได้จักหน่อย กำลังจะเริ่มไหลมองจนจะฮอดกลางแม่น้ำโขงเลยนี่ ริมที่ฝั่งไทยนะ
สบายดีพี่น้อง
อันนั้นจะเป็นฝั่งลาว ตอนนี้เราอยู่ที่ริมฝั่งไทย
ก็ถึงว่า
ก็บ่ถือว่าเครื่องกลางดอกเนาะ อยู่ริมแล้ว แม่ไปฝั่งลาวก็เริ่มแปนอุตุเติดแล้ว ก็เจ้าทางหัวทางสวน สวนอะไรเนี่ยไปเป็นแปนนี่
สวนบ่ซัก สวน
นี่ใด
เขาไอ้ตู้
นี่นะ นี่นะ อันกลางนี่นะ
สวนนั่นนะ เขาไอ้ม้วน
เออ แปนเลย พอดีย่างดอกป่าพี่น้อง ไอ้การป่ามันหมดแล้ว ที่การไหลมองกันหยอดดางลงไปจังซี่แหละพี่น้อง พอหยอดลงไปแล้วเราก็ต้องรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงพุ้นแหละ เพราะมันไหลลงไปใต้พุ้น ต้องได้กู้ แต่ว่าคันปลาถืกเขาก็กู้เร็ว เพราะมันสิฮู้สึกเวลาปลาถืกเนาะ เจ้าไหลพุ้น เจ้าถ่าย ฟ้าเดือนหกตกแล้ว แก้วก็ไม่มาข้ามา
บ่ได้ไหลแต่โดนฮะ 2 เดือนนะ
แม่น ปลากดมัน แนมไปฝั่งพุ้น แปนอุตุเตอ เขาเจ้าปลูกมันพี่น้องเอ้ย ไหลไปไหลมากะยับเข้ายับเข้าจนฮอดฝั่งไทย อันนี้สิเป็นฝั่งไทยแล้วจ้ะพี่น้องคะ มีบ้านเขาเจ้าแคมของ บ้านริมแม่น้ำโขง บรรยากาศก็สิดีคักเนาะ เป็นบ้านใหม่พร้อม เขาเจ้ากำลังก่อสร้างขึ้นใหม่ ก่อสร้างขึ้นใหม่ นี่สิเป็นฝั่งไทยนะคะ นี่ สอนบ้านริมโขงเขาเจ้า ริมโขงคักขนาด เขาเจ้ากำลังก่อสร้าง บรรยากาศซับสิดี อี คนแล่นแซวอยู่ เขาจะลงมาเล่นน้ำมาเนี่ย ผู้บ่าวฝั่งไทย มาเด้อ มาไหลมอง มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้ปลาบ่มื้อนี้จ้า ตอนนี้ก็เฮากำลังเริ่มไหลมองอยู่ครับ แต่ฝั่งไทยเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน ฝนก็บ่ตก ระหว่างรอไหลมองเนาะ เสียงเขาเจ้าเล่นน้ำแซวๆอยู่ฝั่งไทย อาบน้ำโขงเย็นๆ ว่าซั่น รอไหลมองเนาะ ไหลลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิเฮ็ดคือกันเบิดทุกคนเลย หัวเฮือเต็มอยู่ เราปลาถูกเราก็จะรู้สึกตรงที่มือเฮามันสิกะสิตีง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  วันนี้มาไหลมองเด้อ เฮือหลายหลายเด้อ เขาเจ้าได้ปลา ได้อาชีพชาวประมงริมแม่น้ำโขงจ้า แต่ละมื้อก็หาปูหาปลาแล้วพอได้เงินใช้พี่น้อง มาลุ้นนำกันหลังจากที่บ่ได้ไหลมาโดน หลายเดือนแล้วจ้ะ ว่าคาก้นมัน แต่ตอนนี้ก็ถอนมันแล้วเบิดแล้ว เหลือแต่รอการปลูก แต่ฝนยังไม่ตกเลย สงกรานต์แล้ว สงกรานต์แล้ว แล้วฝนสิตก ดึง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  บ่าวปีศาจบอกว่าปลาถืกแล้วพี่น้อง
ปลาถืกมองของ
ปลาถืกหรือมองของ
ปลามันถืกอยู่ละ มองของอย่าแต่มันหลุด
มันหักมักของแล้วมักถืกแล้วปลาแล้วของพวกนั้นถืกปลาเนี่ย ปลามันดึงลงไป ปลาถืกแล้วเหรอ หรือว่ามองข้อง
ปลาถืกมองของ
เห็นว่าแดดแท้แดดว่าพี่น้องเอ้ย แดด ไหลมองเบิดมื้อเบิดเว็น
ถืกที่อยู่บ่อยู่
ฮะ
ที่อยู่อยู่กันไปแล้วมัน
บ่ดีนบ่
จริง มองมันของ
ป้า สะบัดแดด แต่พี่น้อง แดดจะแนมบ่เห็นทีม แดดโพดแดดโพ อันนี้คือฝั่งไทยนะครับ บ้านโนนสมบูรณ์ พี่น้อง เขากำลังไหลลงมาเสียฮอดแก่งแล้ว เขากำลังกู้มองนะคะ เพราะมัน
ปลาถืกอยู่พี่น้อง
เออ มันโดนได้ข่าวว่าปลาถืก แต่โดนแล้วแหละ
ถืกเซาะ โอ้ นั่นก็ถืก แต่จักสิอยู่บ่อยู่ มันเคาะ มองเคาะ นี่ถืกในสอง
แต่ว่าเฮายังปะไปอยู่ มันสิเครื่องมือกึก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  เขาก็สิรอก่อนว่าถูกจริงหรือไม่จริง แต่ลงมาใกล้ฮอดหินแล้วมันก็เริ่มของแล้วเนาะ ทางใต้มันสิเป็นหินพี่น้อง
สองตัว
ปิ้ว ปลาพี่น้อง ปลาจ้าจ้า กดเลย
สองตัว
ปลาอะไรเอ่ย
ปลาที่ไต
มีแต่ปลาพันธุ์เก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อย ราคาก็บ่ค่อยแพงหรอกจ้า อยู่ที่กิโลละ 60 บาทนี่
มันมาเป็นคู่
แม่น มันไหลซ้ำกัน มันไหลซ้ำกัน ปลาเขาเอิ้นปลาหมากบาน นี่ได้สองตัวจ้า มันๆ จ้าพี่น้อง ยังตีอยู่บ่
คนก็หลายๆ อยู่
ยังตีอยู่บ่
ที่ไหน
เดี๋ยวรอลุ้นตอนต่อไปว่าจะได้อีกไหม เพราะว่ามีความรู้สึกว่า
มีโปรตีนอยู่
ตีงแต่อยู่เทิงพุ่น
ไอ้มองของอันนี้ก็ถืก
ตัวนี้ก็ประมาณ
2 โล
2 กิโลถึง 3 กิโล ส่วนตัวข้างบนนี่โลปลาย น่าจะเป็นตัวผู้ ตัวผู้มันสิน้อยกว่าตัวแม่ นี่ อันนี้คือตัวเมีย เขาเอิ้นปลาหมากบาน แต่ราคาบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย กิโลละ 50 บาท 60 บาท ตัวนี้ก็ได้ไปประมาณ 100 120 ถึง 150 2 โลปลายก็ได้ ตัวนั้นก็ได้ 100 บ่ ฮอด 100 บ่ ถืกไปเผา ถืกกับปลานิลอีก เอาไปเฮ็ดสิ้นหลอด ตากแห้ง ปลาปีศาจก็กู้มองต่อไปจ้ะพี่น้องค่ะ
ใส่หลุดเลยบ่ คือว่าตี เฮ็ดโปรตีนอีกเทิงอะ บ่แน่ใจมันอยู่บ่อยู่ <laughs> ก็เลยบ่ได้กู้
คันโตน้อยหลายมันก็หลุดเด้อพี่น้อง แต่โตใหญ่มันก็อยู่
บ่ก็ขาดไปเหียนเลย สงสัยบ่อยู่เลย
ไปเลย รอลุ้นพี่น้อง เหลืออีกยาวอยู่ มองก็ได้ ลุ้นไปเรื่อยๆ จ้า จะถูกหรือไม่ถูก ไปลุ้นนำกันนะ ความลึกนี่จักเมตรไปนี่วะ หยอดลงไปจักเมตร
ประมาณ 4-5 เมตร
4-5 เมตรพี่น้อง บางทีมันก็คุ้งดินได้ มองนะ บางทีก็เจอหินมันก็ของ คู่ต่อไปค่ะ เดินยาวเลยครับ น่าจะสองตัวเบาๆ ค่ะ พี่น้องจ้า นี่จ้ะ เอาไปกินแน่ ขายนำ เมื่อวานนี่ก็ได้หลายโต แต่แม่น้องติ๊กเอาไปเฮ็ดหลอดนำ เฮ็ดปลาแดกนำ แล้วก็ขายนำ ก็ได้ค่าขนมน้องตี้น้องตานะคะ กู้ต่อไปค่ะ มื้อเช้านี่เพิ่นก็ได้สี่โต สี่ห้าโต มื้อเช้านี่พี่น้อง ไหลเบิดมื้อ รอบเช้าก็สำหรับเช้า รอบบ่ายก็สำหรับบ่าย แล้วก็มีแม่ที่พ่อค้ามาเลาะขับเพื่อเลาะซื้อดอก แต่บ่ฮู้ว่าเขาไปขายอยู่ไทย แต่ว่าเขามารับซื้อนำเฮาโลละ 60 บาท
โลละ 50 อันนี้ไปขายเอง
50 60 เอาไปขายเองโลละ 60 มารับซื้อโลละ 50
คนละคน คนละเจ้า
เออ กู้ต่อไปจ้ะ คือเงียบว่ะ ป้อมบ่ตีงเลยบ่แทนนะ แดดก็แดด ไปขายก็ไปขายอยู่บ้านนาสีดาพี่น้อง บ้านนาสีดา อำเภอชนมาน จังหวัดอำนาจเจริญจ้า อีกสักพักเขาเจ้าคือสิให้ข้ามได้แล้วมั้งนี่ ให้ข้ามเถื่อเถอะ อยากไปเล่นนาสีดา อยากให้มันเป็นคือสมัยก่อน ไปง่ายมาง่าย ขับเรือไปจอดแล้วขึ้นไปเล่นโลด แต่มื้อนี้ยังยากๆ อยู่ ยากนำไอ้โควิดนี่แหละ เสียงปลา ลุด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  คือสิถืกอยู่พี่น้อง มันสิไหลก็สิได้รอบละโตสองโต รอบละโตสองโต สะสมไปเรื่อยๆ บัดค่ำแล้วก็ไปขายเทื่อเดียว อาชีพชาวประมง เรือไกลอยู่ได้มองเรือบ่ยาวๆ เนาะ เขาเจ้าก็ไหลมองแซวๆ พี่น้อง เขาจะฮอดแก่งแล้ว ไหลลงไปเรื่อยๆ พอเดี๋ยวก็เริ่มซอดน้ำตื้น ก็เริ่มกู้ เขาบ่ได้เก่งแน่ก็ไหลลงไปจะฮอดพุ้น คันเสียงมองขาด แต่ว่ามองก็ซื้อแพงแล้วมันขาดมันก็พี่น้องเอ้ย
พัน พันไป
แม่น พัน ห่วย รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ 2,000 แล้วเนาะ เพื่อค่าลูกค่าหยัง ฮะ
ปลาอีกแล้ว
เดี๋ยวถึงปลาอีกแล้ว ปลา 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 ปี๊ด ตัวเบ้อเร่อเลยจ้า เราจะเอาลงมา เอาลงมา ตัวที่สาม
ชอจึงนัก
คือมาเถอะ ตัวใหญ่อยู่เลย คือใหญ่แฮงใช่ปะ
2 โล
เสน่ห์เฮือกบ่มาใส่ โอ้ สุกไปลงมาแล้วมาถึงน้ำมันสิตาย สะแนนเท แต่ว่าปลานี่มันขายสดขายตายกะราคาส่ำกันแหละพี่น้อง ขายตายได้ มันบ่คือพวกปลาคัง พวกปลาไอ้หนังนะ คันเฮาขายไอ้ปลาตายราคาสิตก ต้องขายปลาสด แต่ปลานี่นะขายสดขายตายก็ราคาก็ส่ำกันคือเก่าจ้ะ แต่บ่ได้ซื้อไปเฮ็ดปลาแดกเลยก็แซ่บเลยพี่น้อง เฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาตากแห้ง หรือว่าไอ้ตากแห้งหลอดปลาเนาะ มันฮ้อน อากาศฮ้อน โอ้ย ตัวนี้มันตายแล้วบัดนี้นะ ก็สิกู้มองแล้ว
ตาย
ขึ้นน้ำเดี๋ยวก็ตายแล้วปลา มองไปเลยตั้งบักไกลๆ นึงพุ้น ได้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ปองพี่น้อง กู้ต่อไปจ้ะ มื้อแลงเราจะทำเมนูอะไรดี นึ่งปลา นึ่งก็แซ่บเลยพี่น้อง มาพกปลา นี่ก็
นึ่งสิผักกะหล่ำ
มีแต่ขี้เถ้า บางทีก็ของแล้วก็ขาดนะ บางทีก็ของแล้วก็ถืกปลาหลายตัว ปลามันต่ำแล้วปลามันดึงไปเกาะใส่หิน
หลุดไปตัวหนึ่ง ของ ปลากระถืก
สิมีความรู้สึกในมือดอก เวลาปลาถืกมันสิดัง มันสิตีนึก มันดิ้นนะ เพราะว่าปลาตัวใหญ่มันดิ้น ไปต่อ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ เหลืออีกสามปอม
มองจนมันเหี่ยน บ่มีเนื้อ
มองเก่า
บ่ค่อยถืก มันบ่มี
มองแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าเฮาซื้อมอง เฮาลงทุนเฮากะ 2,000 นี่แหละ ประมาณ 1,000 2,000 ก็ได้กำไรคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่มาไหลมอง ไหลบางมื้อ มื้อใดบ่ได้ก็ขาดทุนนะ เพราะเฮาซื้อน้ำมันแพงซุมื้อนี้ น้ำมันลิตรละ 50 บาท แพงแล้วก็
พอได้ใช้
แต่ก็พอได้กินได้ใช้อยู่จ้า น้ำปูน้ำปลานี่แหละจ้า ค่าปลาแดกแป้งนัวข้าวคั่ว มีแต่ขี้เถ้าเลย คันมื้อใดเฮาไหลมองแล้วเถ้าหลายนี่ปลาสิบ่ถืกได้พี่น้อง ปลาบางมื้อมันสิมีเถ้าหลาย เพราะในน้ำสีเขียวๆ เขียวเถ้าหั้นนะ ปลามันแนมเห็นด่างมันก็สิบ่กล้าตำ นี่จ้า ได้ปลาสามตัว
ไหลอีกจักรอบ
อันนี้ก็สิมาไหลรอบที่สองครับ มาลุ้นรอบที่สองสิได้ปลาบ่ครับพี่น้องครับ ไหลอีกรอบนึงแล้วก็ นางก็จะขึ้นไปเบิ่งหดสวนต่อ ว่าค่ำแล้วก็จะไปหดผักหดหญ้าหดต้นไม้ มันแดดจังนี้ ขาดหดมื้อหนึ่งก็ตายแล้วจ้ะ แน่ใจ พี่น้องมาลุ้นกับบ่าวปรีชาว่าปลาถืกอีกแล้วค่ะ รอบที่สอง หาปลาอยู่เบิดมื้อวันนี้พี่น้องจ๋า ส่ำสิรุย ซอกระใจเดือนแคมของ โอ้ย แห่งคักแห่งบรรยากาศดี เฮ็ดเป็นบ้านไม้เนาะ มีระเบียงพร้อม มันก็เย็นแล้วลมพัดใส่ เฮ็ดเป็นบ้านไม้มีระเบียง แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งบ้านพอลล่านี่สิเห็นตะเวนตกดินนี่ ใส่ ตัวใหญ่บ่
ตัวน้อย
ว้าย ถืกอีกแล้วพี่น้อง ไป ตัวน้อยแท้วะ
ลูก
เกือบหลุดได้ มันน้อยโพด
ลูกขาว
มันน้อยโพด มันจะหลุด อันนี้คือรอบที่สองนะคะ จ้ะ มีแต่ปลาเต็มเฮือเต็มซาน ทอดปลดแล้วก็ปะไว้อีก อย่ามันหลุดเอาบ่ทัน
เทื่อมันถืกอีกเนาะ เทื่อมีหมู่มันอีก
เออ โอ้โห มันสิตก มัดได้ไหม
นั่นแหละ
เออ เชือกนี่มัด
เอาไปขายนะ
นี่ค่ะ รอบที่สองแล้วก็อันนี้เป็นรอบเมื่อกี้ แล้วก็รอบเมื่อเช้า แล้วก็รอบเมื่อเช้านะครับ ปลา มีทั้งหมดแปดเก้าตัวพุ่นแหละ เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปนะพี่น้อง มันสิบ่โดดออกมาได้เลยนิด มันสิหัวควันมันอยู่แล้ว พระเจ้าก็หลายๆ พอสมควร เลอะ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  อยู่ดีๆ สามตัว หมดปลาพี่น้องเอ้ย รอต่อไปค่ะ เพื่อได้อีก ได้แต่รอ รอ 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 รอต่อไปพี่น้อง เฮ้ยเด้ มันก็ใกล้ซอดแกงเลย ใกล้ซอดคัดเนี่ยก็จะได้กู้ แต่ได้ไปแล้วหนึ่งตัว แล้วมันจะตีอีกบ่ละ ดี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  มีเฮืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 หลาย แต่เฮานำมาหลายไปเลย ติดอยู่นำ ติดฝั่งไทยไปเลยพี่น้อง มาฝั่งลาว แนะนำกันไว้ เริ่มกู้ร่องที่สองแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ 4 โมงแลงแล้ว ก็สิกู้ได้แล้ว นางก็สิเมือหดต้นไม้ ต้นหมอกต้นไม้ บ่าวปรีชาก็สิไปขายปลาอยู่บ้านนาสีดาจ้า มาลุ้นแล้วก็สิถืกบ่ หากมันบ่ติง แต่บ่แน่ บางทีก็บ่ติงก็ถืกก็มีจ้ะ ไปหลายบ่ อะ เท่าไหร่ มาเด้อจ้า มาเบิ่งปลานำกันเนี่ยจ้า ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ เฮ็ดห่อส้มขายบ่คะ ปลามันเฮ็ดส้มได้บ่วะ ไปเฮ็ด
มันหลาย
เฮ็ดปลาแห้ง เฮ็ดปลาเส้น ปลาเส้นเป็นเส้น เป็นเส้น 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 ตากแห้ง กูต่อไปไม่มีปลาถูกเลย จะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง
ค่ำแล้ว
เสร็จแล้วก็จะเมือนอน จะมารัดพดผัก มันถืกตอนเที่ยง ตอนกลางเว็น
ตอนเช้า 9 โมง
กับตอนเช้าเนาะ ตอนเช้านะถืก กับตอนค่ำๆ แล้วแต่พี่น้อง แล้วแต่ปลา แล้วช่วงมันขึ้น ช่วงบ่ขึ้น หากเบิ่งข่าว เบิ่งไอ้เขาเจ้าแชร์เฟซ ปลาทางใต้กำลังขึ้นหลายเลย ปลาปาก สอดเฮามื้อใด ปลาปากเป็น ปลาจะขึ้นมาแต่ใต้ ขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ ยามปลาขึ้น ถืกโงนใหญ่ก็เต็มมองอยู่ ขี้คร้านปลดแล้วพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนแฮ่งคักแฮ่งม่วน ยามปลาขึ้นนี่คนมาไหลเต็ม ผัวมาไหลเมียมาปลด แคมของนั่งเต็มแล้ว แต่ซุมื้อนี่บ่ค่อยปานใดแล้ว ปลามันบ่ค่อยหลายคือสมัยก่อน กลับ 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 อันนี้ก็สับไปขายอยู่บ้านนาสีดานะพี่น้อง นี่แหละคือผลงานของปลาปล่อย สับไปขายอยู่บ้านนาสีดา อำเภอท่าน้ำมัน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เดี๋ยวพอลาก็สิขึ้นไปหดผักก่อนละ ให้บ่าวปีศาไปขายผู้เดียว
เสียงห้องเป็นนกแก้ว
กลับไปส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกคนเด้อที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ตัวพอดีเลยนะคะ ได้เงิน 1,000 บ่ฮอดพันดอกพี่น้อง บ่แน่เด้อ อาจจะฮอดเด้อ เพราะบางตัวมันก็ 3-4 โลเนาะ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกคนเด้อที่ยังติดตาม กดไลค์กดแชร์ อันนี้แหละค่ะคือผลงานวันนี้จ้า สบายดีเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี